ต้องมาเข้าคอร์สยาวๆไหม7 วัน 10 วันอะไรเงี้ยนะ เพราะว่าที่นี่เน้นว่า ปฏิบัติทั้งวันไม่ใช่ปฏิบัติทุกวันด้วยนะปฏิบัติทั้งวัน นะไม่ว่าจะอยู่บ้านหรือจะอยู่วัดก็ให้ ถือว่าเป็นเวลาการปฏิบัติ มาอยู่วัดก็มาเปลี่ยนอารมณ์หน่อยแค่นั้นเอง เปลี่ยนสถานที่เปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนอารมณ์ เพราะปกติแล้วญาติโยมก็อยู่บ้านกันโดยส่วนมากอยู่แล้วนะ หรือต่อให้เราอยู่วัดพออยู่นานๆเข้ามันก็ชิน มันก็เปลี่ยนสถานที่อื่นมั่ง เพราะที่ไหนมันชินมันก็จมไปกับมันนะจมไปกับอารมณ์นั้นหรือไม่ก็ เกิดความเคยชินขึ้นมาแล้วก็ไม่รับรู้ถึงอารมณ์ที่กระทบเข้ามา แต่พอเปลี่ยนสถานที่มั่งเนี่ยมันจะเกิดความตื่นตัวขึ้นมาแค่นั้นเอง ไหนที่ต้องการแค่นั้น เมื่อคืนนั่งสอบอารมณ์ กลุ่มที่เข้าคอร์สออนไลน์ก็เห็นเขาภาวนาได้ดีนะสภาวะก้าวหน้า ขออย่างเดียวคือใจถึงหน่อยนะ บางทีเจอทุกขเวทนาแรงๆอย่างเงี้ยนะ ถ้าใจถึงสักอย่างเดียวยังไงก็ไปรอดนะถ้าใจไม่ถึงก็ ติดอยู่ตรงนั้นแหละนะวนไปวนมาอย่างนั้นนะ แต่ในสภาวะที่พูดถึงเนี่ย จะสภาวะดีหรือไม่ดีอะไรก็ช่างนะเมื่อคืนนิยมผู้ชายท่านหนึ่ง บอกว่าทำไมเวลานั่งสมาธิมีแต่ความคิดชั่วร้ายอะไรก็ไม่รู้หาดีไม่ได้เลยนะ มันไปขุดมาตั้งแต่เมื่อไรก็ไม่รู้นะมีแต่เรื่อง ทำให้วิตกกังวลทำให้ฟุ้งซ่านอะไร ออกดีแล้วไม่จำเป็นต้องสงบหรอก แต่ขอให้เห็นมันอยู่แค่นั้นแหละรู้ทันมันอยู่ จะเป็นความคิดชั่วร้ายอะไรก็ช่างเถอะนะเป็นอารมณ์กรรมฐานอย่างหนึ่ง นะ ปฏิบัติไปจะยิ่งเห็นความชั่วในตัวเองเนี่ยเยอะขึ้นเยอะขึ้น ไม่ใช่เห็นว่าตัวเองดีขึ้นดีขึ้น แม้แต่เพียงความชั่วเล็กๆน้อยๆอกุศลเล็กๆน้อยๆนะก็ เห็นมันรู้เท่าทันมัน นะปกติแล้วเรา มักจะเข้าข้างตัวเองมักจะมองข้าม มองไม่เห็นความไม่ดีของตัวเองหรอก นะอันนี้เป็นเรื่องปกติอย่างนั้น นะถ้าเห็นอะไรที่มันไม่ดีภายในเนี่ยก็แปลว่ามันพร้อมที่จะแก้ไขความไม่ดีนั้น นะพร้อมที่จะขัดเกลาความไม่ดีนั้นออกไปจากใจแค่นั้นเอง นะเพราะหน้าที่ของเราก็แค่พอสังเกตดู แต่ละคนต่างก็มีจุดบกพร่องกันทั้งนั้นไม่มีใครสมบูรณ์แบบหรอก นะเรามักจะชอบคาดหวังกับคนอื่นอยากให้เขาสมบูรณ์แบบนะ ทั้งที่ตัวเราเองก็ไม่เคยสมบูรณ์แบบชอบที่จะมองดูความผิดพลาดของคนอื่น แต่ไม่เคยเห็นความผิดพลาดของตัวเอง เห็นแต่ความชั่วร้ายของคนอื่นไม่เห็นความชั่วร้ายของตัวเองแต่เวลาภาวนาเนี่ยเป็นเรื่องที่ จะไม่ต้องมาคอยจับผิดตัวเอง นะเห็นไหมอะไรที่ไม่ดี อะไรที่เป็นจุดบกพร่อง นะเห็นบ้างไหมนะ อันนี้ก็เป็นหน้าที่โดยตรงของเรานะไม่ใช่ของใคร มันปฏิบัติไปเดี๋ยวต่อไปมันจะแยกแยะออกเองอะไรเป็น ธรรมในฝ่ายที่เป็นสมมติอะไรที่เป็นธรรมในฝ่ายที่เป็นปรมัตถ์ ต้องอะไรมากอัตถิอัตโนนาโถตนแลที่พึ่งของตนนี่ อันนี้เป็นธรรมในฝ่าย สมมตินะสมมติสัจจะ ไม่ใช่ปรมัตถ์นะ ไอ้บอกไอ้ตัวของตัวก็ยังไม่มีบุตรและทรัพย์จะมีแต่ที่ไหนที่เราสวดกันเนี่ยนะ บอกอ้าวนั่นนะ ถ้าจะบอกไอ้นี่คือ ตัวเราก็มีอยู่เนี่ยทำไมจะบอกว่าไม่มีนะอันนี้มันทำในฝ่ายปรมัตถ์ หลวงพ่อพุทธาใช้ว่าภาษาคนภาษาธรรมนะ คนก็คือเรื่องของสมมุติบัญญัติทั้งหลายนะ มีเรามีเขามีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขานะแต่ทำในฝ่ายปรมัตถ์ไม่มี นะต่อไปมันจะค่อยแยกแยะออกเอง อย่างเวลาที่เราปฏิบัติไปเนี่ยมันจะเริ่มรู้สึกว่า ใจมันปกติมากขึ้นไม่ค่อยจะวุ่นวายอะไรกับใคร เพราะอะไรเพราะว่ามันไปเห็นความเป็นไตรลักษณ์ ที่ปรากฏขึ้นภายในกายในใจเนี่ย ความเป็นไตรลักษณ์มันแปลว่าอะไรก็แปลว่าเริ่มเห็นธรรมที่ในฝ่ายปรมัตถ์มากขึ้นมากขึ้นเอา ทุกอย่างมันเกิดแล้วก็ดับ บังคับอะไรมันก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ เห็นความเป็นอนัตตาเป็น อนิจจังอนิจจลักษณะ อนัตตลักษณะพวกนี้มากขึ้นมากขึ้น ภาษาในคัมภีร์อาจจะใช้คำว่าอนิจจา นุปัสสนาอะไรนะอนัตตานุปัสสนาอะไรก็แล้วแต่จะเรียกว่าอะไรก็ช่าง คือความเห็นกฎธรรมชาติที่มันทำงานอยู่เนี่ยชัดขึ้น จนกระทั่งมันแยกแยะได้เองอันนี้คือ สมมติก็ว่าไปตามสมมติอะไรคือปรมัตถ์ก็ ทำให้มันถูกต้องต่อปรมัตถ์ก็แค่นั้นเอง นี่ถ้าปฏิบัติมาตั้งนานแล้วเห็นตัวเองดีทุกวันเลย เรานี่ดีกว่าชาวบ้านเขาเรานั่งสมาธิทุกวันเรารักษาศีลอย่างเงี้ยนะ มันแปลว่าไม่ค่อยจะได้เรื่องอะไรถ้าแบบนั้นนะ เพราะต่อไปก็จะเริ่มเห็นชัดว่าไม่มี ใครที่ดีหรือไม่ดี มีแต่ความดีหรือความไม่ดีที่กำลังทำงานอยู่โดยธรรมชาติของมัน นะหรือกุศลอกุศลที่เขาทำงานอยู่โดยธรรมชาติของเขาก็แค่นั้นเอง เราจะค่อยเห็นภาพนี้ชัดขึ้น อันนี้เป็นหน้าที่ของ พระหน้าที่ของใครก็แล้วแต่ นะที่คิดจะพัฒนาตัวเองเนี่ยนะ ค่อยๆฝึกฝนสังเกตดูไปเรื่อยๆ เหมือนที่ หลวงพ่อชาท่านยกตัวอย่างเปรียบเทียบ เอากระโถนมาแล้วก็เอาน้ำใส่แล้วก็ดื่มน้ำหรือล้างหน้าจากกระโถนนั้นอย่างนี้นะ เราก็จะรู้สึกว่าโอ้มันสกปรก นั่นเป็นที่ทิ้งเศษอาหารเศษขยะ ทำไมเอามาใช้ล้างหน้าล้างตาอย่างนั้นนะ ที่กระโถนมันก็ แค่ภาชนะอย่างหนึ่งแต่สมมติเรียกมันว่ากระโถนแค่นั้นเอง สำหรับเอาไว้ ใส่เศษอาหาร เหมือนกันถ้าวันหนึ่งเราเอาขันมาใส่เศษอาหารเราก็จะมองว่าโอ้มันไม่ถูกต้องมันไม่เหมาะควร นะขันก็ควรจะเอาไว้ไปตักน้ำล้างหน้าล้างตาแปรงฟันอะไรไปสิทำไมเอามาใส่เศษอาหารอย่างนี้นะนี่มันเรื่องของสมมตินะสมมติมันขึ้นมาเองว่าเอามาใช้อย่างนี้ถึงจะถูก ส้อมต้องใช้อย่างนี้ช้อนต้องใช้อย่างนี้ก็ว่าไป พระต้องเป็นอย่างนี้โยมต้องเป็นอย่างนี้เนี่ยมันเรื่องสมมติ แต่ถ้าเรื่องปรมัตถ์นั้นไม่มีอะไรหรอกนะจะมาใช้อะไรก็ได้ทั้งนั้นแหละ อย่างบาตรพระอย่างเงี้ยนะ เวลาเข้าป่าบาตรก็กลายเป็นที่เป็นภาชนะหุงอาหารก็มีนะ เป็นที่ซักผ้าก็มีนะ มันอยู่ที่ว่า เราเข้าใจมันแค่ไหนแค่นั้นเองเอาใช้ประโยชน์อะไรได้ มันถ้าเราฝึกรู้ฝึกดูไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันจะค่อยแยกแยะได้เอง นะอยู่กับสมมุติแต่ไม่ติดสมมุติแค่นั้นเอง เพราะมันเข้าใจปรมัตถ์นะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ ไปค่อยๆสังเกตดูเอาเอง โดยเฉพาะความทุกข์ทั้งหลายที่มันเกิดขึ้น นะ มันเกิดจากอะไร ความทุกข์เป็นปรมัตถ์ นะเป็นความจริงแท้ๆ ที่มันต้องมีอยู่แล้วเป็นอยู่แล้วอย่างนั้นนะเพียงแต่ว่า นะเรามักจะเอาเรื่องของสมมุตินะไปผูกติดกันไว้ด้วย ทุกข์เพราะเรื่องโน้นทุกข์เพราะเรื่องนี้ทุกข์เพราะคนโน้นทุกข์เพราะคนนี้ นะหาเรื่องราวมาประกอบ หาเหตุหาผล แต่แท้จริงแล้วนะทุกข์ก็ปรากฏเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลามันอยู่อย่างนั้นแหละเป็นกฎธรรมชาติ นะมันทำงานของมันโดยปกติอย่างนั้นมันทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้มันต้องเปลี่ยนแปลง นะ แต่ใครสักกี่คนที่จะเห็นสภาวะจริงๆของมันอย่างนี้ นะส่วนมากเราก็จะไปเห็นแค่ตัวสมมติแค่นั้นเอง นั่งนานๆก็ปวดหลังปวดเอวอย่างนี้นะ ไม่ต้องให้ใครมาวุ่นวายแล้วนั่งเฉยๆมันก็ทุกข์แล้ว นอนนานเกินไปก็ทรมาน นะเดินมากเกินไปก็ทรมานนี่นะ มันทุกข์อยู่โดยธรรมชาตินะไหนจะปวดท้อง เข้าห้องน้ำอ่ะ ทุกข์อีกแล้วอย่างนั้นนะหิวข้าวทุกข์อีกแล้วเนี่ยมันธรรมชาติทั้งนั้น เพียงแต่ว่า ส่วนมากเราก็มักจะปรุงแต่งเอา คิดต่อเรื่องโน้นเรื่องนี้อย่างเช่นถ้าเกิดทุกขเวทนาขึ้นมาเนี่ยก็มักจะคิดแล้ว เป็นโรคโน้นหรือเปล่าเป็นโรคนี้หรือเปล่าพออายุมากขึ้นเนี่ยนะลองไปสังเกตดูดิ นะถ้าอายุยังไม่ถึง50ก็ไม่เท่าไหร่นะถ้าเกิน50มาแล้วเริ่มวิตกกังวลแล้ว ญาติเราเคยเป็นมะเร็งมาก่อนพ่อแม่ปู่ย่าตายายเป็นมะเร็งนี่เราจะเป็นมะเร็งเหมือนเขาไหม เริ่มปรุงแต่งพอปวดขาหน่อยก็คิดว่าตัวเองเป็นโรคโน้นโรคนี้ปวดหัวหน่อยก็คิดว่าตัวเองเป็นโรคโน้นโรคนี้แหละมันจะสารพัดที่จะมาหลอกเราทีนี้ ยิ่งปฏิบัติไปปฏิบัติไปเนี่ยยังเห็นทุกข์ชัดขึ้นชัดขึ้น นะบางสภาวะนี่มันประดังประเดนะเคยมีเวทนาอะไรเคย เจ็บปวดอะไรตรงไหนเดี๋ยวโผล่มารุมมาตุ้มทีนี้ ทั้งทุกข์กายทั้งทุกข์ใจนะ จิตใจก็ สับสนวุ่นวายฟุ้งซ่านอะไรก็ไม่รู้ทั้งที่ก่อนหน้านั้นก็สงบดี นั่งสมาธิก็สงบสบายดีจะไปดูสภาวะอะไรตรงไหนก็เห็นชัดเจนดีอ่ะวันดีคืนดีหายไปหมดเลย จิตใจฟุ้งซ่านปรุงแต่งไว้สารพัดร่างกายก็ทุกข์ รุนแรงเจ็บปวดรุนแรงอะไรขึ้นมาเหมือนจะตาย นะ บางทีมีอาการพวกนี้โผล่ขึ้นมานะเอาแล้วทีนี้ก็จะเริ่ม น้อยอกน้อยใจทำไมเราปฏิบัติไปแล้วมันถอยหลังเข้าคลอง มันไม่ก้าวหน้าไปไหนนะคิดเอาเองทั้งนั้นแหละ ของจริงก็คือมันเป็นธรรมดามันอยู่อย่างนี้มันเป็นธรรมชาติมันอยู่อย่างนี้สุขได้มันก็ทุกข์ได้แค่นั้นเอง มันสบายได้แต่มันก็เกิดความเจ็บปวดขึ้นมาได้ในเรื่องปกติ นะเพราะถ้าเราไม่เข้าใจเราก็จะปรุงแต่งไปสารพัด แต่ถ้าเราเฝ้าสังเกตดูตัวเองบ่อยๆนะมันเข้าใจนะมันเลิกวุ่นวายไปเองนะมันปวดก็รู้มันปวด ก็แค่ยอมรับมันแค่นั้นแหละทำอะไรไม่ได้นี่นะมีร่างกายอยู่มันก็ปวดมันธรรมดาถ้าไม่มีก็ไม่ปวดก็แค่นั้นเอง นะมีหัวอยู่มันก็ปวดหัวมีท้องก็ปวดท้องแค่นั้นแหละ นะถ้าเรามีใจที่ยอมรับสภาวะพวกนี้ได้เมื่อไหร่เนี่ยเราจะรู้สึกได้เองว่าอ๋อ มันไม่มีอะไรมันก็แค่ธรรมชาติที่กำลังทำงานอยู่ มันไม่ต้องไปวุ่นวายอะไรกับ ต่อให้อยากวุ่นวายขนาดไหนก็ทำอะไรมันไม่ได้อยู่ดี อยากให้มันเป็นอย่างโน้นอย่างนี้มันก็จะเป็นอย่างที่มันสมควรจะเป็นอยู่ตอนนี้แหละอย่างเงี้ย นะแล้วมันจะค่อยเข้าใจชัดแล้วก็เลิก หงุดหงิดวุ่นวายกับมันไปเอง นะอันนี้เป็นหน้าที่ โดยตรงของเราที่จะต้องทำความเข้าใจนะ เพราะไอ้ที่ปฏิบัติชนิดไม่ได้ไปปฏิบัติเพื่อแก้ทุกข์อะไรตรงไหนเราแก้ไม่ได้ ทุกข์มันเป็นธรรมชาติมันล้วนๆอยู่อย่างนี้ นะแต่ปฏิบัติเพื่อให้เข้าใจทุกข์จะได้เลิกทุกข์ไปกับมันแค่นั้นเอง ไม่ใช่เพื่อจะไปดับทุกข์อะไรตรงไหนด้วยนะ ทุกข์มันก็เกิดดับของมันเองอยู่แล้วโดยธรรมชาติ นะเพื่อให้เข้าใจมัน เข้าใจแล้วก็เลิกวุ่นวายกับมันนะเหมือนเห็นลมพัดใบไม้อย่างเงี้ยนะเห็นหมาวิ่งเล่นเป็นธรรมชาติของมันอยู่อย่างนั้น เห็นฝนตกฟ้าร้องอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นธรรมชาติ นะ เราก็ไม่ได้ไปทุกข์ร้อนวุ่นวายกับมันนี่ลมจะพัดใบไม้ก็เรื่องของมันหมาจะวิ่งเล่นก็เรื่องของมันนะ ทุกข์มันจะเกิดขึ้นก็เรื่องของมัน ไม่วุ่นวายอะไรกับมันแค่นั้นเองเพราะอะไรเพราะเข้าใจมันซะแล้วว่ามันเป็นของมันอยู่อย่างนั้น นะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องไปทำความเข้าใจว่าเข้าใจเนี่ยมันคืออาการของปัญญาที่เขาทำงานอยู่ นะก็เลยเลิกวุ่นวาย ข้องเกี่ยวขัดแย้ง เข้าไปจัดการอะไรมันนะเพราะอะไรเพราะเราฝึกบ่อยๆเข้าก็จะรู้เองว่ามันจัดการอะไรไม่ได้ทั้งนั้นแหละ นั้นจะเรียกว่าอะไรก็ช่างเถอะ จะบรรลุมรรคผลเมื่อไรจะเป็นพระอริยะบุคคลเมื่อไรอะไรเงี้ย ไม่ต้องไปสนใจ สนใจอย่างเดียวคือตอนนี้รู้ทันอยู่หรือเปล่า อารมณ์อะไรที่กระทบเข้ามารู้ทันอยู่ไหม มันสุขมันทุกข์นี่รู้ทันไหมมันชอบมันชังรู้ทันไหม จิตเป็นกุศลหรืออกุศลอยู่รู้ทันอยู่ไหมตอนนี้นะ ความคิดเกิดขึ้นรู้ไหมความวิตกกังวลเกิดขึ้นรู้ไหมเนี่ยแค่พ่อสังเกตดูแค่นั้นเอง นะส่วนสมมติก็ทำไปตามสมมตินั่นแหละเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูก เป็นพระเป็นโยม เป็นตำรวจทหารอะไรก็ช่าง ทำไปตามหน้าที่ทำตามสมมติ สมมติก็ต้องทำให้มันถูกต้อง นะเป็นพระก็ทำตัวให้เหมาะกับความเป็นพระแค่นั้นเอง เป็นอุบาสกอุบาสิกาก็ทำตัวให้เหมาะสมกับการเป็นอุบาสกอุบาสิกา นะไม่ใช่ไม่มีฉันฉันอยากจะทำอะไรก็ได้ไม่ใช่อย่างนั้น พระก็ไม่มีโยมก็ไม่มีกูอยากจะทำอะไรบ้าๆบอก็ได้ไม่ใช่ นะมันอยู่กับโลกสมมุติ นะก็ต้องทำให้ถูกต้องตามสมมุติ ส่วนปรมัตถ์นี่มันเป็นเรื่องของความรู้แจ้งเฉพาะตน นะไม่มีใครมารู้เท่ากับที่เรารู้อยู่นี่หรอก จะทำดีเราก็รู้ของเราเองอยู่แล้วจะทำชั่ว เราก็หลอกตัวเองไม่ได้อยู่แล้วมันก็เป็นของมันอยู่อย่างนี้นะมันเห็นของมันมันเซฟข้อมูลเอาไว้ มันเก็บข้อมูลกรรมนี้เอาไว้นะผลแห่งกรรมก็ส่งผลที่กายที่ใจนี้นะเป็นธรรมชาติล้วนๆอยู่อย่างนี้ ไม่มีใครมาบังคับให้ใครต้องเป็นอะไรแค่นั้นเอง นะถ้าเราเข้าใจอย่างนี้ก็ไม่วุ่นวายแค่นั้นเอง นะนี่เป็นหน้าที่ของชาวพุทธที่ต้องควรทำความเข้าใจฝึกฝนตัวเองให้มันเข้าถึง ธรรมชาติพวกนี้ให้ได้แค่นั้นแหละ ส่วน มันจะเป็นอะไรยังไงปล่อยเขาเป็นไปสิมันจะแก่มันจะตายใครไปห้ามมันได้ นะมันจะเจ็บจะป่วย ห้ามไม่ได้ นะยอมรับมันซะแค่นั้นแหละ นะ นี่พอฝึกที่จะดูที่จะรู้อย่างนี้อยู่เนืองๆนะต่อไปเดี๋ยว ต่อให้ยังไม่รู้เรื่องอะไรในชาตินี้นะ ไม่พ้นทุกข์ในชาตินี้อย่างนี้นะ ในภพชาติต่อไปมันจะค่อยรู้ค่อยเข้าใจขึ้นมาเองนะ เดี๋ยววันหนึ่งจะมีคำถามถามขึ้นมาเอง เกิดมาทำไม ชีวิตมีแค่นี้หรือ นะทำไมจะต้องมาวิ่งบนเหมือนที่คนอื่นเขาเป็นกันอยู่นี่ ทำงานหาเงินมีครอบครัวมีลูกมีบ้านมีนู่นมีนี่นะแล้ววันหนึ่งก็แก่ก็ป่วยก็ตายไป ให้ชีวิตมีอยู่แค่นี้หรืออะไรนะมันจะค่อยเกิดคำถามพวกนี้ขึ้นมาในใจ แล้วเริ่มแสวงหาคำตอบไปเรื่อยๆเอง นะบางคนนี่เกิดมาทั้งชาติก็ไม่เคยมีคำถามนี้ในใจนะ กูจะอยู่ยังไงให้อายุยืนยาวกูจะรวยเมื่อไหร่ คิดอยู่แค่นั้นแหละนะทั้งชาติ วิ่งวนอยู่กับที่ไม่ได้ไปไหนมาไหนนะอยู่ในวัฏฏะสงสารอยู่อย่างเงี้ย นะไม่ต้องไปวัฏฏะสงสารชาติหน้านะจะเดี๋ยวนี้แหละนะทุกเดิมๆคิดย้ำคิดซ้ำอยู่แต่เรื่องเดิมๆนะวิตกกังวลเรื่องเดิมๆห่วงลูกห่วงหลานอะไรไปตามเรื่อง วนเวียนซ้ำซากไม่มีอะไรใหม่ นะห่วงสมบัติห่วงบ้านห่วงหมาห่วงแมวห่วงรถนะมีอยู่แค่นั้น ทั้งชาติไม่เคยมีความคิดอะไรที่มันจะพาให้ตัวเองหลุดออกจาก วนเวียนนี้ นะถ้าเป็นอย่างนี้ก็แปลว่าไม่ได้ฉลาดไปกว่าเดิมแค่นั้นเอง นะแต่คิดว่าทำไงถึงจะพ้นจากการตาย ทำไงถึงจะพ้นจากการเกิดทำไมจะต้องมาวนเวียนซ้ำซากอยู่เรื่องแค่นี้ นะทำไมมีแต่เรื่องทุกข์ซ้ำๆซากๆพวกนี้จะออกจากความทุกข์เหล่านี้ได้ยังไง จะพ้นจะพรากจากมันได้ยังไงอย่างเงี้ยนะมันจะค่อยหาคำตอบ นะหาแง่มุมที่จะ พาตัวเองออกจากวัฏฏะสงสารแค่นั้นเอง นะค่อยๆฝึกไป นะจะค่อยเข้าใจชัดเจนขึ้นมาเอง นะเดี๋ยวเราสวดมนต์ทวัดกัน